สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง พลังแห่งจิตปัจจุบัน พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะมาร่วมกันสำรวจภูมิทัศน์ภายในจิตใจ เพื่อค้นหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ และปลดล็อกศักยภาพแห่งความสงบที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ผมดีใจเหลือเกินครับ ที่คุณสละเวลาอันมีค่า ท่ามกลางโลกที่หมุนวนอย่างรวดเร็วนี้ เพื่อมาหยุดพักและสนทนากับตัวตนข้างในของคุณเอง ผ่านเสียงของผมในวันนี้ สำหรับหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ เป็นหัวข้อที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่กลับเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของมนุษย์เรา นั่นคือ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณยังไม่เจอความสุขที่แท้จริงเสียที ผมเชื่อว่าหลายท่านที่กำลังฟังอยู่ณขณะนี้ อาจจะกำลังขับรถฝ่าการจราจรที่ติดขัด อาจจะกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ทำงานตัวเดิมที่เริ่มทำให้ปวดหลัง หรืออาจจะกำลังนอนมองเพดานในความมืด พร้อมกับคำถามที่วนเวียนอยู่ในหัวว่าทำไมฉันถึงยังรู้สึกว่างเปล่า ทั้งที่เราต่างก็พยายามอย่างหนัก เราตื่นแต่เช้า เราทำงานล่วงเวลา เราสะสมทรัพย์สิน เราสร้างครอบครัว เราทำตามสูตรสำเร็จที่สังคมบอกว่า นี่แหละคือเส้นทางสู่ความสุข แต่ทำไมเมื่อเราเดินไปถึงจุดหมายที่ปักหมุดไว้ ความสุขที่เราคาดหวังว่าจะรออยู่ที่นั่น กลับดูเหมือนภาพลวงตาที่ขยับหนีห่างออกไปอีก เราอยู่ในยุคสมัยที่ความสะดวกสบายมีอยู่ล้นเหลือ แต่ความสบายใจกลับขาดแคลน เรามีเครื่องมือสื่อสารที่เชื่อมต่อคนทั้งโลกเข้าด้วยกัน แต่เรากลับรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เรามีความรู้ท่วมหัวเกี่ยวกับจิตวิทยาและการพัฒนาตนเอง แต่เรากลับไม่รู้วิธีที่จะอยู่กับความเงียบงันในใจตัวเอง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเรายังทำไม่พอ หรือยังพยายามไม่มากพอครับ แต่ปัญหามันอาจจะอยู่ที่ทิศทางและความเข้าใจที่เรามีต่อคำว่าความสุขนั้น มันอาจจะคลาดเคลื่อนไปตั้งแต่ก้าวแรกที่เราเริ่มออกเดินทาง ในวันนี้ผมจะไม่มาบอกสูตรสำเร็จแบบ หนึ่ง สอง สาม เพื่อให้คุณมีความสุขในทันที เพราะความสุขไม่ใช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แต่มันคืองานศิลปะที่ต้องอาศัยความเข้าใจและความละเอียดอ่อน ผมจะพาคุณเดินทางผ่านเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง เรื่องราวที่อาจจะซ้อนทับกับเงาในชีวิตจริงของคุณ เพื่อให้เราได้เห็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนขึ้นว่า อะไรกันแน่ที่ขวางกลั้นเราจากความสุข และเราจะวางสัมภาระหนักอึ้งที่แบกไว้ลงได้อย่างไร ขอให้คุณลงสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนคลายร่างกาย และปล่อยให้เสียงของผมพาคุณดำดิ่งลงไปสู่ความจริงข้อนี้ด้วยกันครับ เรื่องราวของเราในวันนี้เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มวัย สี่สิบสอง ปี ชื่อว่าธนา ธนาเป็นภาพแทนของความสำเร็จในสายตาคนภายนอก เขาเป็นสถาปนิกและนักออกแบบเมืองที่มีชื่อเสียงระดับแถวหน้าของประเทศ ผลงานของธนาปรากฏอยู่บนนิตยสารตกแต่งบ้านและเว็บไซต์ดีไซน์ระดับโลกนับไม่ถ้วน เขาเป็นเจ้าของบริษัทออกแบบที่ตั้งอยู่บนชั้นสูงเสียดฟ้าของอาคารสำนักงานใจกลางกรุงเทพมหานคร หากคุณมองดูชีวิตของธนาจากภายนอก คุณจะเห็นชายหนุ่มที่ดูภูมิฐาน สวมเสื้อเชิ้ตแบรนด์เนมที่ตัดเย็บอย่างประณีต ขับรถยนต์ยุโรปคันหรูที่เงาวับ และอาศัยอยู่ในเพนท์เฮาส์ที่เขาออกแบบเอง ซึ่งทุกตารางนิ้วสะท้อนถึงรสนิยมและความมั่งคั่ง แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกนอกที่สวยงามนั้น กลับเป็นหนังคนละม้วนกับสิ่งที่คนอื่นเห็น ทุกเช้าที่ธนาลืมตาตื่นขึ้นมาบนเตียงนอนราคาหลักแสน เขาไม่ได้รู้สึกถึงความสดชื่น หรือความตื่นเต้นที่จะได้ออกไปสร้างสรรค์งานศิลปะ แต่เขากลับรู้สึกถึงก้อนความหนักอึ้งที่ทับอยู่กลางอก มันเป็นความรู้สึกเหมือนมีหินผาที่มองไม่เห็น กดทับเขาไว้ไม่ให้ลุกขึ้น เขาต้องใช้เวลาหลายนาทีในการรวบรวมพลังใจเพียงเพื่อจะลุกไปแปรงฟันและอาบน้ำ ในกระจกห้องน้ำ เขาเห็นชายวัยกลางคนที่ใบหน้าเริ่มมีริ้วรอยแห่งความเครียด แววตาที่เคยเป็นประกายมุ่งมั่นในสมัยหนุ่ม ตอนนี้กลับดูหม่นหมองและแห้งแล้ง เหมือนสระน้ำที่น้ำระเหยออกไปจนเกือบหมด ชีวิตประจำวันของธนาเปรียบเสมือนการวิ่งอยู่บนลู่วิ่งไฟฟ้าที่ไม่มีปุ่มหยุด เขาต้องแข่งกับเวลา แข่งกับความคาดหวังของลูกค้า แข่งกับคู่แข่งในวงการ และที่สำคัญที่สุดคือแข่งกับมาตรฐานที่เขาสร้างขึ้นมาเอง ธนามักจะบอกตัวเองเสมอว่า ถ้าฉันได้โปรเจกต์นี้ ฉันจะมีความสุข หรือถ้าฉันได้รางวัล Design Awards ปีนี้ ชีวิตฉันจะสมบูรณ์แบบ และเมื่อเขาทำสำเร็จ เขาก็ได้รางวัลนั้นจริงๆ ได้โปรเจกต์นั้นจริงๆ เขาได้รับเสียงปรบมือ ได้รับคำชม แต่ความสุขที่เขาได้รับกลับคงอยู่เพียงแค่ชั่ววูบ เหมือนกับพลุที่จุดขึ้นฟ้า สว่างไสวเพียงเสี้ยววินาที แล้วก็จางหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงเขม่าวควันแห่งความว่างเปล่าที่มากกว่าเดิม ธนาเริ่มมีอาการนอนไม่หลับเรื้อรัง เขาต้องพึ่งพาไวน์ราคาแพงเพื่อกล่อมตัวเองให้หลับใหล และต้องใช้อเมริกาโน่เข้มๆหลายแก้ว เพื่อกระชากตัวเองให้ตื่นในตอนเช้า เขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงช่างก่อสร้างความฝันให้คนอื่น แต่กลับไม่สามารถสร้างบ้านแห่งความสุขในใจของตัวเองได้เลย ทุกครั้งที่เขามองดูตึกสูงที่เขาออกแบบ เขาไม่ได้รู้สึกภูมิใจ แต่เขากลับเห็นเพียงโครงสร้างของเหล็กและปูนที่ไร้ชีวิตชีวา เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองในระหว่างที่รถติดอยู่บนทางด่วนว่า นี่หรือคือสิ่งที่ฉันแลกมาด้วยเวลาทั้งชีวิต นี่หรือคือยอดเขาที่ฉันพยายามปีนขึ้นมา ทำไมวิวทิวทัศน์บนนี้มันถึงได้ดูอ้างว้างและหนาวเหน็บขนาดนี้ เขามีคนรัก มีเพื่อนฝูง แต่เขากลับรู้สึกแปลกแยกแม้จะนั่งอยู่ท่ามกลางวงสนทนา เสียงหัวเราะรอบตัวฟังดูเหมือนเสียงรบกวน เขาเริ่มหงุดหงิดกับเรื่องเล็กน้อย พนักงานทำกาแฟหกใส่โต๊ะเพียงนิดเดียว ก็ทำให้เขาอารมณ์เสียได้เป็นชั่วโมง รถคันหน้าขับช้าก็ทำให้เขาบีบแตรด้วยความเกรี้ยวกราด ธนากลายเป็นระเบิดเวลาที่พร้อมจะทำงาน และลึกๆแล้ว เขากลัว กลัวว่าวันหนึ่งระเบิดลูกนี้จะทำลายทุกอย่างที่เขาสร้างมา จนกระทั่งวันนั้นมาถึง จุดเปลี่ยนของเรื่องราวเกิดขึ้นในคืนงานประกาศรางวัลสถาปัตยกรรมแห่งปี เป็นคืนที่ธนาควรจะมีความสุขที่สุด เพราะเขาได้รับรางวัลชนะเลิศจากการออกแบบอาคารพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่เขาใช้เวลาทุ่มเทถึง สาม ปีเต็ม แสงไฟสปอตไลท์สาดส่องมาที่เขา เสียงปรบมือดังสนั่นฮอลล์ ธนาเดินขึ้นไปบนเวทีด้วยรอยยิ้มที่เขาฝึกซ้อมมาอย่างดี เขารับถ้วยรางวัลที่หนักอึ้งและกล่าวขอบคุณทุกคนตามสคริปต์ แต่ในขณะที่เขากำลังมองลงไปที่ฝูงชนที่ชื่นชมเขา จู่ๆโลกทั้งใบก็ดูเหมือนจะหมุนขวาง เสียงปรบมือแปลเปลี่ยนเป็นเสียงอื้ออึงที่ฟังไม่ได้ศัพท์ หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก มือที่ถือถ้วยรางวัลสั่นเทาจนเกือบจะทำมันหล่น ความว่างเปล่ามหาศาลถาโถมเข้าใส่เขาในวินาทีแห่งความสำเร็จสูงสุด มันเป็นความย้อนแย้งที่รุนแรงจนธนาแทบจะทรงตัวไม่ไหว เขาตระหนักได้ในวินาทีนั้นว่า รางวัลนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันเป็นเพียงวัตถุเย็นชิ้นหนึ่งที่ไม่ได้ช่วยเติมเต็มหลุมดำในใจเขาแม้แต่น้อย ธนารีบเดินลงจากเวที อ้างว่าไม่สบาย และหนีออกจากงานเลี้ยงฉลอง เขาขับรถออกไปไร้จุดหมาย ขับไปเรื่อยๆ จนพ้นเขตเมือง แสงไฟนีออนของกรุงเทพเริ่มจางหายไป แทนที่ด้วยความมืดของถนนชานเมือง เขาขับรถไปจนถึงจังหวัดทางภาคเหนือที่เงียบสงบ โดยไม่ได้วางแผน ไม่ได้จองที่พัก เขาเพียงต้องการหนี หนีจากความสำเร็จที่ปลอมเปลือ หนีจากตัวตนที่เขาสร้างขึ้นมา ปัจจุบัน ธนาไม่ได้เป็นสถาปนิกที่ปลัดหลาครับ เขาเป็นชายคนหนึ่งที่เริ่มรู้จักทำใจ เริ่มใช้ชีวิตแบบไม่ต้องเรียบเร่งตามผู้อื่น เริ่มทุ่มเทความสนใจให้กับตัวเอง เขาเริ่มสร้างครอบครัว เริ่มสร้างพืชเล็กๆ ในสวนหลังบ้าน เพื่อให้ร่มรื่นและน่าชื่นชม เขาเริ่มสู้ชีวิตอย่างมีความสุข เท่าที่เขาเป็น ไม่เร็ว ไม่ช้า แต่ประณีตเท่าที่คนที่เขาค้นมาได้ ในวันนี้ผมจะไม่มาบอกสูตรสำเร็จแบบ หนึ่ง สอง สาม เพื่อให้คุณมีความสุขในทันที เพราะความสุขไม่ใช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แต่มันคืองานศิลปะที่ต้องอาศัยความเข้าใจและความละเอียดอ่อน ผมจะพาคุณเดินทางผ่านเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง เรื่องราวที่อาจจะซ้อนทับกับเงาในชีวิตจริงของคุณ เพื่อให้เราได้เห็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนขึ้นว่า อะไรกันแน่ที่ขวางกลั้นเราจากความสุข แล้วเราจะวางสัมภาระหนักอึ้งที่แบกไว้ลงได้อย่างไร ขอให้คุณลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนคลายร่างกาย และปล่อยให้เสียงของผม พาคุณดำดิ่งลงไปสู่ความจริงข้อนี้ด้วยกันครับ เรื่องราวของเราในวันนี้เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มวัย สี่สิบสอง ปี ชื่อว่าธนา ธนาเป็นภาพแทนของความสำเร็จในสายตาคนภายนอก เขาเป็นสถาปนิกและนักออกแบบเมืองที่มีชื่อเสียงระดับแถวหน้าของประเทศ ผลงานของธนาปรากฏอยู่บนนิตยสารตกแต่งบ้าน และเว็บไซต์ดีไซน์ระดับโลกนับไม่ถ้วน เขาเป็นเจ้าของบริษัทออกแบบที่ตั้งอยู่บนชั้นสูงเสียดฟ้าของอาคารสำนักงานใจกลางกรุงเทพมหานคร หากคุณมองดูชีวิตของธนาจากภายนอก คุณจะเห็นชายหนุ่มที่ดูภูมิฐาน สวมเสื้อเชิ้ตแบรนด์เนมที่ตัดเย็บอย่างประณีต ขับรถยนต์ยุโรปคันหรูที่เงาวับ และอาศัยอยู่ในเพนท์เฮาส์ที่เขาออกแบบเอง ซึ่งทุกตารางนิ้วสะท้อนถึงรสนิยมและความมั่งคั่ง แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกนอกที่สวยงามนั้น กลับเป็นหนังคนละม้วนกับสิ่งที่คนอื่นเห็น ทุกเช้าที่ธนาลืมตาตื่นขึ้นมาบนเตียงนอนราคาหลักแสน เขาไม่ได้รู้สึกถึงความสดชื่น หรือความตื่นเต้นที่จะได้ออกไป
ชายชราคนนั้นชื่อว่าลุงอิน ลุงอินไม่ได้เป็นพระภิกษุ แต่เป็นชายวัยเจ็ดสิบกว่าปี ผมสีดอกเลา สวมเสื้อม่อค่อมเก่าๆที่สะอาดสะอ้าน ลุงอินกำลังนั่งคุกเข่าอยู่บนพื้นดิน ก้มหน้าก้มตาทำอะไรบางอย่างด้วยความตั้งใจอย่างยิ่งยวด เมื่อธนาเดินเข้าไปใกล้ เขาจึงเห็นว่าลุงอินไม่ได้กำลังทำสวนดอกไม้ทั่วไป แต่ลุงอินกำลังใช้แหนบเล็กๆ คีบเศษใบไม้แห้ง และวัชพืชออกจากสวนมอส ขนาดใหญ่ที่ปูพรมสีเขียวสดชื่นไปทั่วบริเวณใต้ร่มไม้ใหญ่ อาชีพของลุงอินในอดีตคืออะไรไม่มีใครรู้ แต่ในปัจจุบันชาวบ้านเรียกเขาว่าคนเฝ้าสวนมอส งานของเขาคือการดูแลรักษาระบบนิเวศเล็กๆของพืชตระกูลมอสให้สมบูรณ์ที่สุด ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน ความอดทน และความใจเย็น ในระดับที่คนเมืองอย่างธนาจินตนาการไม่ออก ธนายืนมองลุงอินอยู่นาน สังเกตเห็นความเคลื่อนไหวที่เชื่องช้าแต่มั่นคง ทุกการขยับมือของลุงอินดูเหมือนการร่ายรำที่แผ่วเบา ไม่มีท่าทีรีบร้อน ไม่มีความกระวนกระวาย มีแต่ความสงบเย็นแผ่ออกมาจากแผ่นหลังของชายชรา จนกระทั่งลุงอินเงยหน้าขึ้นมาสบตากับธนา รอยยิ้มของลุงอินนั้นอบอุ่นและเปี่ยมด้วยเมตตา เหมือนกับรอยยิ้มของญาติผู้ใหญ่ที่ไม่ได้เจอกันมานาน หลงทางมาหรือพ่อหนุ่ม ลุงอินเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงทุ้มกังวาน ครับ น่าจะหลงมาไกลมาก ธนาตอบ เสียงของเขาสั่นเครือ และโดยไม่รู้ตัว น้ำตาของลูกผู้ชายที่กลั้นไว้มานานก็ไหลออกมา ผมไม่รู้ว่าผมกำลังจะไปไหน และผมก็ไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหน ผมรู้แค่ว่า ผมเหนื่อยเหลือเกินลุง ลุงอินไม่ได้ถามเซาซี่ เขาเพียงแค่พยักหน้าช้าๆ และชวนธนามานั่งลงที่แคร่ไม้ไผ่ข้างสวนมอส รินน้ำชาสมุนไพรอุ่นๆให้ดื่ม กลิ่นหอมของใบชา และกลิ่นดินชื้นๆจากสวนมอส ทำให้จิตใจที่ฟุ้งซ่านของธนาเริ่มสงบลงเล็กน้อย ดูมอสพวกนี้สิ ลุงอินชี้ไปที่พื้นสีเขียวขจี พ่อหนุ่มเป็นสถาปนิกใช่ไหม ดูจากการแต่งตัวและรถที่ขับมา ธนาพยักหน้าด้วยความประหลาดใจ ลุงรู้ได้ยังไงครับ แววตาของคนสร้างตึกมันมักจะมองหาโครงสร้าง มองหาความสมบูรณ์แบบที่แข็งกระด้างเสมอ ลุงอินหัวเราะเบาๆ แต่พ่อหนุ่มรู้ไหม การดูแลมอสน่ะ มันต่างจากการสร้างตึกอย่างสิ้นเชิง ตึกน่ะ เราต้องวางแผน เราต้องควบคุม เราต้องบังคับเหล็กและปูนให้เป็นไปตามแบบที่เราวาดไว้ แต่กับมอส เราบังคับมันไม่ได้ เราสั่งให้มันโตตรงนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ ลุงอินหยุดพูดเล็กน้อย แล้วใช้มือลูบเบาๆไปบนพื้นผิวนุ่มของมอส มอสเป็นพืชที่อ่อนไหว มันต้องการความชื้นที่พอดี แสงแดดที่รำไร และที่สำคัญที่สุดคือเวลา หน้าที่ของลุงไม่ใช่การสร้างมอส แต่การเตรียมสภาพแวดล้อมให้มอสเติบโต ลุงต้องคอยดูทิศทางลม คอยพรมน้ำ คอยหยิบวัชพืชที่มารบกวนออก แล้วปล่อยให้ธรรมชาติทำหน้าที่ของมัน ธนาฟังอย่างตั้งใจ เหมือนคำพูดเหล่านี้กำลังกระเทาะเปลือกแข็งในใจเขา พ่อหนุ่ม เหตุผลที่พ่อหนุ่มยังไม่เจอความสุข ก็เพราะพ่อหนุ่มใช้ชีวิตเหมือนการสร้างตึกตลอดเวลา พ่อหนุ่มพยายามจะควบคุมทุกอย่าง พยายามจะออกแบบชีวิตให้เป๊ะตามพิมพ์เขียว พยายามจะเร่งวันเร่งคืนเพื่อไปให้ถึงยอดตึก แต่ความสุขน่ะ มันเหมือนมอส ลุงอินหันมามองตาธนาอย่างลึกซึ้ง ความสุขมันไม่ได้เกิดจากการพยายามสร้างมันขึ้นมา แต่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อสภาพแวดล้อมในใจของเรานั้นถูกต้อง พ่อหนุ่มมัวแต่วิ่งไล่ลาหาความสุขข้างนอก เหมือนคนพยายามจะปลูกต้นไม้ใหญ่ในวันเดียว แต่ลืมดูแลดินในใจให้ชุ่มชื้น ลืมกำจัดวัชพืชแห่งความกังวล ลืมสร้างร่มเงาแห่งความสงบ เมื่อใจของพ่อหนุ่มแห้งแล้งและรุ่มร้อน ต่อให้เอาความสุขมากองตรงหน้า มันก็อยู่ไม่ได้ มันก็ตาย เหมือนเอามอสไปปลูกกลางแดดจ้า
ธนานิ่งอึ้ง คำพูดของลุงอินเหมือนลูกกุญแจที่ไขประตูบานที่เขามองข้ามมาตลอดชีวิต เขาถามต่อด้วยความสงสัย แล้วผมต้องทำยังไงครับลุง ผมต้องทิ้งงานทิ้งบริษัทแล้วมาปลูกมอสแบบลุงหรือเปล่า ไม่ใช่เลย ลุงอินส่ายหน้า นั่นมันคือการหนี การหนีไม่ใช่ทางออก การดูแลสวนในใจทำได้ทุกที่ แม้แต่บนตึกสูงเสียดฟ้าของพ่อหนุ่ม สิ่งที่พ่อหนุ่มต้องทำคือ เลิกมองว่าความสุขคือจุดหมายปลายทางที่ต้องไปให้ถึง แต่ให้มองว่าความสุขคือผลลัพธ์ของการดูแลใจในปัจจุบันขณะ พ่อหนุ่มลองสังเกตดูสิ เวลาที่พ่อหนุ่มดื่มกาแฟ พ่อหนุ่มเคยลิ้มรสชาติของมันจริงๆไหม หรือใจลอยไปคิดถึงการประชุมตอนสาย เวลาที่พ่อหนุ่มขับรถ พ่อหนุ่มเคยรู้สึกถึงสัมผัสของพวงมาลัยไหม หรือใจลอยไปด่ารถคันหน้า นั่นแหละคือเหตุผล พ่อหนุ่มไม่เคยอยู่ที่นี่จริงๆเลยสักครั้ง เมื่อตัวอยู่แต่ใจไม่อยู่ ความสุขจะเข้ามาสถิตอยู่ได้อย่างไร การมีความสุขที่แท้จริง คือการยอมจำนนต่อปัจจุบัน ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ตีโพยตีพาย เหมือนมอสที่ยอมรับความชื้น ยอมรับก้อนหินที่มันเกาะอยู่ มันไม่เคยบ่นว่าทำไมหินก้อนนี้แข็งจัง ทำไมแสงแดดวันนี้น้อยจัง มันแค่ปรับตัวและเติบโตสวยงามในแบบของมัน เลิกคาดหวังว่าชีวิตจะต้องสมบูรณ์แบบตามแบบแปลน แล้วหันมาโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบตรงหน้าด้วยความเมตตา นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความสุข บทสนทนาในบ่ายวันนั้นดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ธนานั่งคุยกับลุงอินจนตะวันลับขอบฟ้า เขาได้เรียนรู้ว่าคุณค่าของชีวิตไม่ได้วัดกันที่ความสูงของตึกที่เขาสร้าง แต่วัดกันที่ความลึกของความสงบในใจ เขาได้เรียนรู้ว่าเขาเหนื่อยเพราะเขาแบกตัวตนที่หนักอึ้งเอาไว้ แบกคำว่าสถาปนิกชื่อดัง แบกคำว่าผู้ประสบความสำเร็จจนหลังแอ่น ทั้งที่จริงๆแล้ว เขาเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องการความสงบเย็นเหมือนกับมอสเท่านั้น หลังจากวันนั้น ธนาไม่ได้ลาออกจากงาน ไม่ได้หนีไปบวช เขากลับมาที่กรุงเทพ กลับมาสู่โต๊ะทำงานตัวเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงคือ แววตาและหัวใจของเขา ธนาเลิกทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อแลกกับคำชม เขาเริ่มจัดสรรเวลาในแต่ละวันใหม่ เขาตื่นเช้าขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่เพื่อรีบไปทำงาน แต่ตื่นมาชงกาแฟและนั่งจิบมันช้าๆ รับรู้รสขมและกลิ่นหอมอย่างแท้จริงโดยไม่จับโทรศัพท์ เขาเริ่มสังเกตเห็นแสงแดดที่ลอดผ่านตึกสูง สังเกตเห็นรอยยิ้มของแม่บ้านในออฟฟิศ และเริ่มกล่าวคำขอบคุณคนรอบข้างด้วยความจริงใจ ในการทำงาน เขาไม่ได้ออกแบบเพียงเพื่อความสวยงามภายนอกอีกต่อไป แต่เขาใส่ใจถึงความรู้สึกของผู้อยู่อาศัย เขาออกแบบพื้นที่ว่างสำคัญให้มากขึ้น เพื่อให้คนในตึกนั้นได้มีพื้นที่หายใจ เหมือนที่เขาเว้นพื้นที่ว่างในใจตัวเอง เขาเลิกคาดหวังว่าทุกโปรเจกต์จะต้องสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขาสนุกกับการแก้ปัญหาหน้างาน สนุกกับกระบวนการสร้างสรรค์ในแต่ละวัน มากกว่าการรอคอยความสุขในวันส่งมอบงาน เมื่อเจอปัญหาหรือความเครียด ธนาจะนึกภาพสวนมอสของลุงอิน เขาจะหลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า นี่คือสภาพอากาศของวันนี้ เดี๋ยวฝนก็หยุด เดี๋ยวแดดก็ออก หน้าที่ของฉันคือดูแลใจให้สงบ ไม่ใช่ไปห้ามฝนไม่ให้ตก เขาพบว่าเมื่อเขาเลิกวิ่งล่าความสุข ความสุขกลับค่อยๆ งอกงามขึ้นในใจเขาเอง ทีละเล็กทีละน้อย เหมือนมอสที่ค่อยๆ ปกคลุมก้อนหินที่แข็งกระด้าง จนกลายเป็นความนุ่มนวลและสวยงาม คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของธนาและลุงอินคนเฝ้าสวนมอส อาจจะกำลังบอกอะไรบางอย่างกับพวกเรา เหตุผลที่คุณยังไม่เจอความสุขที่แท้จริงเสียที อาจไม่ใช่เพราะคุณยังไม่มีรถคันใหม่ ยังไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือยังไม่มีเงินในบัญชีมากพอ แต่เป็นเพราะคุณกำลังมองหาความสุขในรูปแบบของวัตถุที่ต้องไขว่คว้า ทั้งที่จริงแล้ว ความสุขคือสภาวะของจิตใจที่ต้องบ่มเพาะ เรามักจะคิดว่า ถ้าฉันไปถึงจุดนั้น ฉันจะมีความสุข แต่ความจริงคือ ถ้าคุณไม่มีความสุขในขณะที่คุณกำลังเดินไป คุณก็จะไม่มีความสุขเมื่อคุณไปถึงจุดนั้นเช่นกัน เพราะนิสัยแห่งการรอคอย และไม่พอใจในปัจจุบัน มันจะติดตัวคุณไปทุกที่ ลองกลับมาสำรวจสวนในใจของคุณดูนะครับ ว่าตอนนี้มันแห้งแล้ง เพราะความอยากมี อยากได้ หรือมันรุกรุงรังด้วยวัชพืช แห่งความกังวลหรือเปล่า ลองสวมวิญญาณคนดูแลสวนมอสดูบ้าง ใจเย็นๆกับตัวเอง เมตตากับตัวเอง รดน้ำ พรวนดินใจด้วยสติและการรู้เนื้อรู้ตัว ชื่นชมสิ่งเล็กน้อยรอบตัว กลิ่นกาแฟ เสียงนกร้อง รอยยิ้มของคนรัก หรือแม้แต่ลมหายใจที่ยังเข้าออกอยู่ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้ตะโกนเสียงดัง แต่มันกระซิบแผ่วเบาอยู่ในความเงียบของปัจจุบัน มันไม่ได้รอคุณอยู่ที่เส้นชัย แต่มันรอคุณอยู่ที่นี่ ตรงนี้ ในวินาทีนี้ที่คุณกำลังหายใจอยู่ เลิกวิ่งหนีปัจจุบัน แล้วหันมาโอบกอดมันไว้นะครับ แล้วคุณจะพบว่าสิ่งที่คุณตามหามาทั้งชีวิต ไม่เคยอยู่ไกลไปจากใจของคุณเลย
หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเหมือนหยดน้ำค้างที่ช่วยชุบชูจิตใจที่แห้งผากของท่านผู้ฟัง ให้กลับมามีความชุ่มชื้นและสดใสอีกครั้ง ลองนำปรัชญาของสวนมอสไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ ไม่ต้องรีบโต ไม่ต้องรีบใหญ่ แต่ให้เติบโตอย่างมั่นคงและสงบเย็นในแบบของคุณเอง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางทางความคิดมาด้วยกันจนจบรายการในตอนนี้ หากท่านรู้สึกว่าใจของท่านเบาลงแม้เพียงนิดเดียว นั่นคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดแล้วครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในทุกขณะจิต สวัสดีครับ